โอเคครับทุกคนครับขอกล่าวสวัสดีกันทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกมต่อสร้างวันนี้ก็อยู่นะครับอาจจะไม่ได้เที่ยวคนเดียวคนเดียวเลยนะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่กับมาอ่าเรามาอยู่กันในเกม Series Street นะครับผมซึ่ง เป็นเกมที่ อ่าเพิ่งมานะเป็นเกมที่เพิ่งมาใหม่เลยซึ่งตอนนี้ก็ยังเปิดให้เป็น demo อยู่นะครับซึ่งผมไม่รู้นะว่าอนาคตเขาจะขายในราคาเท่าไหร่นะครับอยู่ใน Steam เนาะซึ่งปัจจุบันเล่นเป็น demo นะครับซึ่ง ถ้าจะดูตอนนี้ก็เออน่าเล่นแล้วนะฮะผมอยากรู้ว่ามันจะมีอะไรอีกว่าเออแต่ว่าตอนนี้คือยังเป็น demo อยู่นะครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปเนาะซึ่งผมไม่รู้จะว่า มันจะเป็นยังไงต่อนะครับซึ่งก็เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูเลยดีกว่า นะฮะว่าเป็นยังไงนะครับไป complete ซึ่งผมก็ได้ลองเล่นไปสักขนาดหนึ่งแล้วแต่ว่าขอ new game ไปเลยดีกว่านะครับอันอื่นเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ไปที่ control ไปเลยครับผมไป โอเคครับผมก็บรรยากาศในเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะโอ้ถือว่าเพียงอะไรอะไรที่ control สไลด์โอเค นะครับเกมนี้คล้ายๆกับฟิลเหมือนจะเป็น parkour ผสมกับเอ่อกับเกมแบบเอ่อพวกยิงยิงนะครับผม ค่อนข้างโอเคเลยนะ โอ้ยอะไรไม่รู้กด R กด R เว้ยอ๋อกด R ที่ประตูโอ้ my god โอ้ว้าว Jurassic World นะครับ แล้วกด Q เหรออ๋อกด Q เป็นการกระแทกนะครับเนี่ย โอ้ทำลายได้ด้วย อ๋อเป็นการกระแทกอ๋อกระแทกกระแทกอ๋อกระแทก อ่า เกมนี้จะคล้ายๆกับ Mirror's Edge ผสมกับเอ่อพวกปืนแบบพวกเอ่อแนวแบบยิงปืนนะแบบแนว เอฟ พี เอส นะฮะ คล้ายๆกับเอ่อคล้ายๆกับเอ่อ Superhot นะครับอ่ารู้สึกว่าน่าจะเป็นคล้ายๆเดียวกับ Superhot เลยนะถ้าเกิดใครเคยเล่น Superhot ก็น่าจะรู้เนาะ เกมนี้มันต่างออกไปนะครับผมเพราะว่าเกมนี้มันเกินจริงจริง เกินคนเลยนะครับ โอ้ถือว่าโอเคเนาะ โอเค เอา what the fuck อ๋อ slow อ๋อ อ๋อสามารถ slow ได้นะโอ้ดีเว้ย โอเค sorry เดี๋ยวอะไรอะเคยฆ่าคน โอ้มาเลยครับ เฮ้ยปึ๊บอ่าเก็บไปก่อนแล้วเก็บไป เยี่ยมโอเค เออ เกินเยี่ย เออสติมา แตก โอ้แหละเออ เออ เออ นะครับ โอ้ถือว่าโอเคนะถือว่ามันมากเลยนะครับ เออ โอ้ โอ้โห แวะไปที่ คนละคนเลย ปึ๊บนะไปเยี่ยมโอ้โหมันมากเลยครับ ตาโหลดได้ครับ Steam ตอนนี้ยังเป็นภาค demo อยู่นะถือว่ามันมากเลย ก็มันอยู่นะไม่ใช่ไม่มันนะครับก็โอเค อ่า just made the exit นะครับ โล เออ เฮ้ย โอ้อุ๊นะว่าอยากสู้ตรงพวกนี้อยู่นะ แต่ว่าอยากออกไปไหนนั่นเลยครับ เออออกไปดิ โคตรเชี่ยเลยนะครับ เออมันย่อมันย่อมันย่อโอ้โห ปึ๊บ เออสารนั้นมาปึ๊บเยี่ยม เออก็เป็นเกมในแนวกับ Superhot เลยนะเกมเดียวกันเลย เกมเดียวกันเลยนะโอ้แต่สนุกกว่านั่นเองนะ ก็ไปหาดูดูเอาได้ครับผมใน Steam ตอนนี้เหมือนว่ามีโหลดฟรีอยู่นะครับผมเป็นภาค demo นะครับถือว่าสนุกมากเลยนะ ตอนที่ผมเล่นวันแรกเนี่ยผมรู้สึกติดใจแล้วอะถ้าเกิดใครติดใจเกมแบบนี้เนี่ยต้องซื้อแล้วนะไม่ซื้อไม่ได้นะครับ อือ เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมโอ้ปึ๊บข้าม เยี่ยมนะครับผม ใครยิงเมื่อกี้นะ เออ ผมชอบเวลามัน slow อ่ะเวลามัน slow แล้วมัน เท่ดีนะผม อ๋อให้เราทำลายตรงนี้นะ มัน Superhot เลยอ่ะ อ๋อโอเคเลยนะ เหมือนนินจาเลย ปัง อ๋อแบบนี้ใช่ไหมอ่า Get out in my way โอเคนะครับผม เราไปดูดีกว่าว่ามันจะดีขนาดไหนนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นเกมเฉพาะ demo เท่านั้นนะ ก็เอามาให้ดูกันนะครับผม เผื่อใครสนใจเอาไปซื้อนะครับผม ผมก็รออยู่เหมือนกันนะครับ อุ้ยไปยังไปยัง นี่ไปฮะ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ ปัง เออร้อยเว้ยปึ๊บ ไม่ตายครับครับยิง ไปยังนะครับ มันเท่นะไม่ใช่เรา เออ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปังปึ๊บไปยัง เหมือนนินจาครับนินจาเลยอ่ะ ไปยิงผิดที่เออไปยัง เออ โอ้ โคตรเวอร์นะครับ โอ้จะตายแล้วว่ะลืมเลือด เลือดไปเลยนะ โอ้โห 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 เออไปยังโอ้เยอะมากอืม โอ้ อ้าวไปยังถ้าเราถ้าการที่เรา slow เนี่ยทำให้เราสามารถหยุดอ่าโดนยิงได้มากที่สุดหรอ แหมว่าเล่นเพลินไปหน่อยนะครับโทษทีนะครับลืมดูเลือดตัวเองลืมดูเลือดตัวเองไปเลยนะทุกคน ไปยัง ไปยัง นะครับ อืม เราก็สไลด์ได้ครับเมื่อการสไลด์อย่างเงี้ยมันจะเป็นการเตะนะครับว่ามันจะเป็นการเตะเตะ skill ขวา บางส่วนจะมาเตะได้บางอันก็เตะไม่ได้นะก็ไม่ทำไมเหมือนกันครับ อืม อู้ เติง อ้าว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 เจอครับไม่เจอ โอ้โหโอ้โหชิบหายหมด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  แม็กแม็กแม็กเอ้ย ว้าว เออ ว้าว เซนิงเกิลมาแล้ว โอเลนเจอร์โอเลนเจอร์ปังปังปัง ปังโอ้หมดพอดีเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครวะ โอ้โหคนจะตาย โอ้ยไว้ทิ้งได้นะแหม เราสะพายเขาดีกว่านะครับ เฮ้ย อื้อหือเกือบเทละเฮ้ยเออ โอเคนะครับก็ คง น่าจะหมดละ โอเคนะนี่ก็เป็นภาค demo ระดับย่อมๆนะครับที่ผมจะเอามาให้ดูเนาะถ้าสำหรับใครที่ชอบเกมนี้นะครับก็อย่าลืม ไป อันนี้ Steam ด้วยนะครับไปซื้อ Steam เนาะนะครับแล้วก็เนี่ยมันจะเป็นเกมแบบอย่างเงี้ยแหละเป็น parkour ผสมกันเนาะเข้าไปเนาะครับก็รอติดตามกันดูนะว่าเกมนี้จะมาขายวันไหนนะครับแต่ว่าแต่ว่าเป็นเกมที่สนุกมากนะผมว่าผมชอบนะครับในความที่ผมว่าผมชอบมากเลยนะฮะก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับผมสำหรับเกมนี้บน Steam นะครับผมมีหมดอันนี้นั่นได้ไปนะครับก็สนุกดีนะครับผมก็สำหรับเกมนี้ก็บ๊ายบายครับผม